อันนี้ก็เสื้อกันฝน ซื้อมื้อนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่เตรียมการไว้ อุ้ย พ่อจัน พ่อจันมาฮอดแล้วบอกโอ้า ดิน ไผนะ
ไปจ้า
อ้า เอ้าพี่น้องเอ้ย คือมาไวแท้บัดนี้ อ๋อติ๊ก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  ปาดกำลังสิชวนหนังสือบ่ชวนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พ่อมาฮอดเด้ยังขึ้นบาทนี่
อ้าวปอ
โอ้
พ่ออยู่พุ่น พ่ออยู่พุ่นไปหาพ่อไป
ใช่นะ
เอาชวนกันมาเลยลิง
เอา เอาพาไปมาอีกดิน
ลิง
อ้าโธ่เอาแต่คนมาไถหน้าช่อยบาทนี่ โอ้ยยังเกิดยังขึ้นนี่
ท่านฟ้าท่านพุทธเพิ่นว่าเนาะ
มาดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มามาน้องสาวมา
โอ้ ย
อยู่ได้อยู่อ่ะ
โอ้ยสบายดี พระเอกเขา
สบายดีเจ้
ว้าเจ๊ว่านี่น้ำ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 อยู่ไหนอยู่ไหน
หาน้ำเนาะเอ้ย ไปไปกินนั่งเยอะเอาเจ้เพิ่นอนุญาต
โอ้ เออบอกเพิ่นว่าให้ซื้อมาให้เด้อว่ะ โอ้
มีปลาพร้อม
พี่น้องเอ้ย
ปลาแล้วก็หน่อไม้
หน่อไม้อ้าไปเมาหน่อไม้มาคักแท้นี่
อันนี้ก็ หอมคุ้มอยู่เพิ่นเอาให้
บอกไปหาวินบ่
มันจนสุก
ทุบจนเละแล้ว
ไปบ่ลงมาพอจันบ่
อืม
หวานให้ตกข้าง
เอาลิ้นมากินบัดทำเทือนบ่มัก
ผมก็ว่ามันเละได้นี่
เอ้ยหมักมี่เอ้ย
มักมี่ ทุเรียน
หมักมี่
หน่อไม้เดี๋ยวพอสิเอาขึ้นมา
ลิ้นลิ้นมานี่ จื้ออยู่บ่ไอ้สอน แม่นบ่ไอ้สอนบ่สบายดีแล้วเด้อโดสบายดีแล้วก่อนสบายดีแล้วก่อนสบายดีแล้วก่อนไอ้สอนมันจะได้จับมือได้เออ ไม่ได้ย่านนะ
ใจ ว่า
เออมาซอยดำนะ
มา กับแม่น้องนิวเห็นแม่น้องนิวเพิ่น
ยังซึ้ง
เออ
ยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่เพิ่นก็เลย
ตัวไอ้ไออินดำอันยังดกก้าถ่าสองมือเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ก็
ตา
เรื่องหมดแล้วพี่น้องก็เลยอยากมาซอย
ย มันกล้าเรืองก็ได้ชัก
ว่า ตัวเฮือนเพิ่นก็แล้วล่ะเด้
โดย
ตั้งแต่ช่วงเทพื้นตะลุมตะลังซื่อ
ซอยกันแล้วบ่ได้น้องชวนได้ใช้เมื่อบัดนี้
ว่าบอกบอก
แล้วบ่แล้วบาด
อืมบ่แล้วบ่ให้เมื่อได้
น้องเพิ่นว่าสองทิศว่า สองทิศได้อน้องชาย
เออ
สองทิศ
ตายน้องชวนมา
เอ้ยเนาะบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยเด้อ
บ่มีเวียกแน่ช่วงนี้ก็อันหัวสวนเพิ่น
โดย
เข้าบ่ได้
เอ่อเบิดเลย
อืม
ขึ้นยากคือก็ก็เลยบ่มีเวียก
อืมอืมอืม
ยัด
หืม
ทำมึงเด้อ
เพิ่งได้ได
นี่ ดูดูดู
ดูดูดู เฮ็ดโตยังอ่ะนะ
ดูจ้ะ
กอไก่
เขาคู่ที่บอกว่าใส่เกียร์วงกลมเกิดมาแล้วก็
สาคุดิ
มีเลย
อืมเฮ็ดได้เบิ่งหาเบิ่งหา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 ไปเอ้า
ลงเลย
บ่ได้กินบ่ เอ้าพ่อจังหิวข้าวอ่อนแล้ว ลืมบ่
ดู
อุ้ยพ่อจังเจ้าหิวข้าวดูเพราะว่าเลิกเรียนมาโดดแม่พาไปกินข้าวอาหารอาหารตามสั่งเนาะ มั่มเอามั่มเอาไทยเพิ่นลืมกินนม
กิน กินกิน
กินแล้วลูกกินแล้วกินแล้ว อืมมาฮอดเฮือนเปิดห้านคือเก่าป้าลุงพอได้ค่าขนม พอได้ค่าขนมค่าน้ำมันรถไปส่งตะลำ ของกระโล่งแล้วนะแม่นัดถอดตู้ไว้ล้างตู้ไว้อยู่ เยี่ยมบ่เจ้าเป็นยังคือลืมแต่เก่าคือกินตลอด ลืมบ่
ก็พูดมาเอาออก
เออต้องชาวคู่ต้องเอาออกจะได้กินบ่ ลูกก็มาเช็คเบิ่งลูกมาเปิดเบิ่งกระเป๋าเพิ่นว่าหาหยังเชอหานมลิ้นนี่แหละสิแหละเฮาก็มากินนม นี่เด้นะแม่รัดซื้อซอให้ว่าเมื่อวานนี่สาวครูแจ้งมาว่าให้ซื้อมิกซื้อซอซื้อระบายสีเด้อผู้ปกครองว่าแม่ก็ซื้อให้ ซื้อปื้มรถชาวครูเอาไปเลยชาวครูว่าเดี๋ยวเอาไว้เขียนให้อยู่โรงเรียนว่ะ
แม่
เออชาวครูดีอยู่ชอนมาได้ได้มึงดู
ต้อง ต้องขวดตัวกันเด้อ
ต้องขอดหัวก่อนบ่โอเค เกี่ยวขึ้นมาเกี่ยวขึ้นมาเกี่ยวขึ้นมาอีก
เด้อ เรียกจะเป็นเรือแม่
โอ้ ว้าคือเลขศูนย์เนี่ย <laughs> โอ้ก้อยกอไก่ปลาลุง สวยจังเลย เห็นไหมอยู่เห็นไหมอยู่
กด
บ่บ่ขอดหัวก่อนอ่ะเบิ่งหาต่อกันเลยไม่นักเบิ่งนำอ่ะเกี่ยวกันเลยเกี่ยวกันเลย เฮ็ดหัวใหญ่แท้
หัวนายก็ได้แม่
อืมอืมอ่ะอ่ะลองนะ อืม ฮึบป้ากอไก่หัวทอ ป้าเฮ็ดสิมันจะสอนเด้อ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  อันนี้ดึบได้ปะ
แต่
อ่ะ
มันบ่ออกหรอกแม่
มา เออบ่ออกปะ
มันบ่ออก
มาเรียนการบ้านเพิ่มกับครูรัดเอาเรียนกับครูดีแล้วมาครูรัดเปลี่ยนครูเด้อบ่จากครูยุ้ยเป็นครูยังมาเนี่ย
คูดี้
เอออ่ะอันนี้เด้อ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  เกี่ยวขึ้นมาดู ซ้ำนี่เด้อลูกเก่งแท้นี่ อ่ะเฮ็ดอีกเด้อ เฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดกินนี่นะเฮ็ดนะ เฮ็ดเด้อเจ้าเฮ็ดเจ้า ฮึบฮึบ เออหัวเด้หัวเด้ โมเมนต์ไปซั่นน่ะเออเออเออไปซั่นแล้วเก่ง อ๋อ เต้า เพิ่นมาเลยสิกินหมักในเนี่ย แม่นบ่หมักในบ่เนี่ยห่อเขียวไปกันนี่
เฮาเคย
อืมสบายดีเด้อ
สบายดี
ป้าลุง
ปลาลุง
อืมป้าลุงอู้ตุ๊ดตุ๊ดมันมันเฮียนะ อืมเบิ่งแม่ไปเอานี่กัน
แม่บ้านไหนของแม่นะ
ไปมามามาสิเบิ่งนำ
แม่
โอ้ยหัวใหญ่แท้อันนี้ยาได้บ่หมักส้มนี่ กระเป๋ากระเป๋าก็ยังไม่ได้เก็บพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็หมวกกันน็อกอันนี้ก็เสื้อกันฝน ซื้อมื้อนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่เตรียมการไว้ อุ้ย พ่อจัน พ่อจันมาฮอดแล้วบอกโอ้า ดิน ไผนะ
ไปจ้า
เอ้าพี่น้องเอ้ย คือมาไวแท้บัดนี้ อ๋อติ๊ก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  ปาดกำลังสิชอนหนังสือบ่ชอนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พ่อมาฮอดเลย เอ้าคือมาไวแค่ไหน อ๋อเกิดยังขึ้นบาทนี่
อ้าวปอก
โอ้
พ่ออยู่พุ่น อยู่พุ่นไปหาพ่อไป
ใช่นะ
เอาชวนกันมาเลยลิง
เอา เอาพาไปมาอีกดิน
ลิง
อ้าโธ่เอาแต่คนมาถ่ายหน้าช่อยบาทนี่ โอ้ยยังเกิดยังขึ้นนี่
ท่านฟ้าท่านพุทธเพิ่นว่าเนาะ
สวัสดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มามาลูกชายมา
โอ้ ย
อยู่ได้อยู่อ่ะ
โอ้ยสบายดี พระเอกเขา
สบายดีเจ้
มาดับไ
ว้าเจ๊ว่ะนี่น้ำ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 อยู่ไหนอยู่ไหน
หาน้ำเนาะเอ้ย ไปไปพี่นาง
มีอะไรเลย
โอ้
เยือกเอาเจ้เพิ่นอนุญาตแล้ว
ยเออ ไป
ไปมาหมดเลยเด้อเจ้
เมาไปเลยโอเคเอาเอาเอา
ไก่
ใจเราเห็นเมื่อกี้นี่
สบายดีเนาะ
เพิ่มเสบียงให้เพิ่น
อ่าเนาะ
ตอนแรกคือจะได้เปียกนัก
โดย
ตาเลาะตลาดแรง
อ่า
อืม
เบิดไปหลาย แสนเติบอยู่
เออ ได้
มีอิหยังกินแรงสักทางเฮา
มาโมมีมีหมูผู้เพิ่นอ้างกลาง้บ้านเพิ่น
โอ มีหยังอ้างพอนี่เบิ่ง
ไปรับน้องเชอหากันมาดอกพอดีเพิ่น้ตามหลังมาใส่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ น้ำแปด ลูกเป็ดบ่ลูก
เอ อ
เป็ดบ่ ลูกไก่
มาไวแท้นี่พี่น้องเอ้ย
มาเตเวนฮอดเตเวน
โอ้ยไปที่ห้อยแขวน้องเชอ
ยังเสือ
ห้อยแขวน้องเชอได้นะ
บ่ได้น้ำหลังรถกันเอียง
กินแล้วนะเสือเนาะ
มียังอ่ะนะ
หลายอย่างอยู่
มียังได้มาบัดนี้เนาะ
เออ มีปูมีปลา ปลาหน้าเหนียว
อืม
เออ
อ๋อโธ่ อันนี้ได้อยากได้นี่โทรบอกเพิ่นว่าให้ซื้อมาให้เด้อว่ะ โอ
มีปลาพร้อม้
โธ่พี่น้องเอ้ย
ปลาแล้วก็หน่อไม้
หน่อไม้อ๋อไปเมาหน่อไม้มาคักแท้นี่
อันนี้ก็หอมกุ้มยกเพิ่นเอาให้
ว่าไปหาวินก่อน
มันจนสุก
ทุบจนเละละ
ไปพอลงน้ำพอจันก่อน
อืม
พอจันลงดู
ของฝากจากน้องชอนบ่น้องชอนอันนี้ ปูปลาหน้าน้ำก็มีอันนี้พี่น้องเอ้ย อืม
เดี๋ยวเราเอาลงมา
ตื่นเต้นพอเพิ่นมา
ส่วนก่อน
กำลังจะพากันเขียนหนังสือเนาะดินพอดีเห็นรถมาเอ้าคือรถพระจันทร์แท้ว่ะ
เอาส่วนก่อน
เอาลงเอาลงเอาลงมีหยังเอาลง
อึ๊บ
มีช่างนี่ซื้อช่างมา
เด็ด
เอายังลินนี่หวานแท้สมแท้
เออ
เอ้าลิ้นมากินบัดทำเทือนบ่มัก
ผมย่อมันเละได้นี่
เอ้ยหมักมี่เอ้ย
หมักมี่ ทุเรียน
หมักมี่
ทำไมเดี๋ยวพอจะเอาขึ้นมา
<laughs> ลิ้นลิ้นมานี่ จื้ออยู่บ่ไอ้สอน แม่นบ่ไอ้สอนบ่สบายดีแล้วเด้อโดสบายดีแล้วก่อนสบายดีแล้วก่อนสบายดีแล้วก่อนไอ้สอนมันจะได้จับมือได้เออ <laughs> ไม่ได้ย่านเลยค่ะบ่แม่นน้องวินสิย่าน สบายดีอ้ายเด้อ
นี่ก็ชื่อปลาพ่อมาปล่อย
อืมมาเพิ่มอีกวะ
มาเพิ่ม
ว่าสิชวนซื้อมาเพิ่มอีกอยู่
จับแน่
เพราะว่ากินน้ำลายเลย
กับป้าบ่
สี่ถุง
ถุงเท่าไรดู
ถุงละแสน
โตละพัน
โอ้เพิ่นไล่เป็นตัวละพันเพิ่นตักให้เจ้าเป็นโยนโตละบ่นี่
แม่
ไปบ่รถบ่เคยลา
จับปลา
แต่ปลาบ่ได้เดียวเลย
สิลงไปพุ่นก่อนบ่ยังเมื่อ
จับจงมันนะแม่
โดยสิลงไปพุ่นน้ำเน
อืม ใช้อะไรอารมณ์นะจึงสิลงไปพุ่นอยู่บ่
นี่สิเอาป้าไว้รถก่อน
เออ
พอสิไป
เออเออเออ
ฝากกันพอแค่คนอื่น
เออโอ้ผลมาอู้หน่องามแท้นี่
ขึ้นเงิน
ขาวอ้วเลยนี่
อืม อืมผัก
โอ้จนเหี่ยว
กูด
เอากูดกูด กูดจนงอ
บ่เอาไว้ทางในเนาะบ่ขึ้นก็อย่าดูบ่ขึ้นก็อย่าไป
เอาไว้ให้แม่
อ๋อผัดเนาะ
อยู่เพื่อน
โดยโดยโดย
อืมนี่สิให้ให้ตุ้ย
เพราะกันทำไมมันเปื้อนเปื้อนเปื้อน เติดเติดเติดอ๋อ
เก็บเอา
เอาเอาเอา
โลเด้อ ตามไว้เลย
เอาเอาตัวนี้ไว้ก็ได้ของน้องไม้
น้องไม้
น้องไม้น้องทายเพิ่นฝาก
เอ๊บไม่ยังอันนี้นะ
น้องไม้ไล่
น้องไม้คือกัน
แต่ว่ามันต้อง
อ้าได้กินแกงน้องไม้ไล่แล้วซะ
กินน้องไม้น้อยนะน้องไม้มันก็แซ่บ
อืมอืมอืมอย่าต้มไว้เนาะ อ่ามาเด้อปลาดุงมากินต้มน้ำไม้น้ำน้องเชอเด้อ
นี่เดี๋ยวสิแบ่งให้ตุ้ย
น้อยจ้ำ
น้อยคือลินเลย
เพิ่นแน่ แบ่งให้ บอกเคยล่ะเพิ่น
โอ้มาหอดหวานไว้ยังงงอยู่เลยนี่พี่น้องเลย
สิเนาะ เอาแบ่งให้ตุ้ยพอเพิ่นอื่น
อืม
เอาไปเก็บแกงน้องไม้ละ
โอ้เนาะ น้องสอนมาหาบันโคกอีกแหละ
มาซอย
เคยเมา
สุขใจ
ดำหน้าเพิ่นว่า
รถมานี่
เออมาซอยดำนะ
ยังเห็นแม่น้อง กับแม่น้องนิวเห็นแม่น้องนิวเพิ่น
ยังซึ้ง
เออ
ยังบ่แล้วจักเทื่ออยู่เพิ่นก็เลย
ตัวไอไออินดำอันยังดกก้าถ่าสองมือเลยพี่น้องเลยเนาะตา
แม่น ก็
ย
เลี้ยงหมดแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากมาซอย
มันกล้าเรืองก็ได้ชัก
ว่าเฮ็ดครัวเฮือนเพิ่นก็แล้วล่ะเด้
โดย
ตั้งแต่ช่วงเทพื้นตะลุ่มตะลังซื่อ
ซอยกันแล้วบ่ได้น้องชวนได้ใช่เมื่อบัดนี้
ว่าบอกบอก
แล้วบ่แล้วบาด
อืมบ่แล้วบ่ให้เมื่อได้
น้องคนว่าสองทิศว่า สองทิศได้น้องชาย
เออ
สองทิศ
ตายน้องชวนมา
เอ้ยเนาะบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยเด้อ
บ่มีเวียกแน่ช่วงนี้ก็หัวสวนเพิ่น
โดย
เขาได้
เบิดเลย มัน
อืม
ขึ้นยากคือก็ก็เลยบ่มีเวียกเพิ่นก็เลยมาซอยมาช่วย
อืมอืมอืม โดย
ดำนาก่อน
เพื่อนแน่นอนเลย
หมุนมันแล้วเสียแล้วนี่ผม
อืม โอ้ยเบิ่งนี่
ร้อย โอ้ยหาเอารถไป
อ้าว
ตายตายไปซะป้าป้าป้า
เบิดล่ะ เอาแพงมาไว้อยู่
ลงไปจ้ามันค่ำไปตอนนี้ก็ค่ำเลยได้มืดได้ฝนสิตกห้ำได้พุ่นน่ะ
เออ ไปเดี๋ยวลงไปเพื่อปล่อยปูไปปลาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยไปไปสบายด
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายีดีสบายดี
โดยโดยโดย
ถามแป๊บนึงนะลูกนะ
ให้พี่ดูเอามาหาไหมนะ
เด้อ
โดยค่ะน้าเพิ่งเอารถออกมา ได้ซื้อน้ำให้น้องเตยบ่อ่า
อ้าวชื่อไปบ่มีบ่เดือน
เบิดแล้วไปไปเอาอันนั้นไปไปเอาพ่อไว้ใส่กินไปเฮ้ยซื้อซื้อเงินเวียดเงินเวียดตุกไง เอาไป ทางมา อย่าตุกหนึ่งหันมือออกนอกอยู่แล้วไป
จะดังแกะอันนี้อยู่
โอ้แกมายังดูเดี๋ยวแม่ไปต้มไหมดูมาพี่มาเทบังหามาเทพี่ดิเอามาล่างมาเทมาแม่ถือให้มาแม่ถือดำมาถือน้ำกันมา เออ โอ้กอไก่จนไปเบิด นี่เอากอไก่มา อ่า เดี๋ยวแม่ให้เทเด้อ
ถ้าสอบไม่ได้ โอเค
อาจันไปแล้วลงไปส่งน้องสอนส่งของเข่าคองให้ได้ไปดอกหน่อไม้เนาะเต็มหลังรถแต่เพิ่นเอาลงหน่อยหนึงอะนะ ยังแม่นเพิ่นไปลงอันให้มีตุ้ยเบิ่งก่อน อ้าโธ่ จนตกใจจนงงเบิดโนดินพอจันมาแต่เว้นเพิ่นไม่ได้บอกเลยว่าเพิ่นมาฮอดแต่เว้นพี่น้องเอ้ยเนาะแค่บอกว่าสิมามื้อนี้ซื่อแม่งเชื่อก็คิดว่าคือสิมา ได้อะไร โอ้ยงามแต่วาสนาไปแว่น วาสนามาจะใส่เนาะ ใส่มาเทปลาลุงมึงด้วยดิน เนี่ยแมงเชื่อได้นี่ได้พี่น้องเลยเนาะ บอกให้อาจารย์เพิ่นซื้อพลอยมาเด้อว่าพลอยเหียนไปละ
ไม่ได้ถ้ามาถึงกับแม่
อ่ะ
ก็ไม่ถึงละ
สบายดีปลาลุงเด้ออ่ะเอาไปก่อน
ถอดเรื่องไม่ได้
บอกเลยไหมถอกัน ฮึบ อ๋ออู้หน่อไม้ไล่หน่อไม้บงปนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ก็มี
อืม
ไม่ได้ไม่มี
ใช่ อู้น้อยแท้นี่ ปลาลุงไปเบิ่งนี่ งามแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยตอนนี้
เออ
นี่เอ้ยตอนนี้น่ะ
เออโอ้ยเก่งเก่งโทรหาป้าเอามาเก่งวะเอาโทรศัพท์มาดูหาโทรหาป้า
บอกเอาจับมา
แกงบ่คือสิต้ม ฮะ
ให้สิกิน
มาสิกินยัง หน่อไม้ไล่หน่อไม้บงเนาะนี่หน่อไม้บง
ตัวมันบุก มาเอาดอก
แกงกินบ่
มาเอา เอาไปเอาโทรศัพท์
กำลังสิชนกอไก่บ่ได้สนเลยป้าเลย ป้าเอ้ย ป้าป้าลุงเด้อเอาลูกนุ่มนี่ น้ำมันตอมตัวนี้ทิ่มเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้บ่กินยาเด้อ
นี่
น้ำมันตอมดอก ไม่ได้บังนัดบ่บังนัดบ่ดินนะ
หมักนะ
บังนัด
แม่ หมักนัดเดือนใช่ไหมแม่
อืมคือเรืองอะนะ เรืองซ้ำที่เด้อ
เดือน ประจันมาเดือนจักไม่รับ
อืม เดี๋ยวเอากระซาม
ตกได้ไม่รับ
ใช้กระซามค่ะ
ฝนตกได้ไม่รับ
ฝนจะตกไหมลูก ฝนจะตกแล้ว
เอาเชือกคันยางแล้วก็ไปตากฝน
แม่
มันจะบอกเป็นยัก
เพิ่นสอบมาแล้วนี่เนาะ คือหาปัตเตอร์
แม่ให้ก็ บนนี่ไม่ได้
แล้วแล้วตู้เอ้ย เป็นไงแล้วล่ะบ่
ยังสิต่อให้
โอ้ยมือเดียวก็ได้เลยค่ะ
บ่มีค่าค่ะ
ให้ประธานจ้างให้รถ
ขาก้า
ขากล้าบ่แล้วจ้ะ
ขากับขาที่มือ
เฮ้ยเฮ้ย ลิ้นลิ้นงัวมากินลิ้น แล้วแล้วแล้วหากไปแล้วแล้วหอยจะได้กินเบิดละ
ท่านก็บ่เห็นก็แต่หุ่นใหญ่คุณท่านดี
ไผน่ะ อ้าวประธานไปใส่ได้เนาะ แต่บุญใหญ่บ่เห็นเลยหรอวะ ตามหาประธานลูกประธานป้องแม่ประธานป้องเอ้ย แม่ประธานป้องถามหาลูกแล้ว แล้วดำหน้าพุทธเราสิมาหาตู้เอ้ย ถามปาเตอร์กัน เอ้ยเอ้ยลูกลูกลูกมาพันพี่มาพันพี่ ไอ้ ลูกอีนายนี่ ใส่เลยปาเตอร์หาปาเตอร์บ่เห็นใช่ปาเตอร์นี่ ปลาใหญ่เนาะปลาใหญ่ นี่นะหาปลาใหญ่มา เราสิแกงบ่คือสิต้มสิดอกไม่ได้สิต้มคันว่าเราต้ม มาเด้อปลาลุงกินแกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้น้องเชอเด้อเนาะ งามซับโตที่พ่อน้องเชอเอาลงไปให้งามยอดใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่นสิไปให้พ่อแขกบอกพี่น้องเลยเนาะพ่อแขก อันให้เราแกงกินเองอยู่พุ่นก็ได้ว่าซั่นเนาะเอาไปดิบก็ได้ไปซุกก็ได้เฮ็ดเองเฮ็ดกินเอง แต่ว่าเฮาเอาไปซุกก็กินได้มื้อเดียวแต่ว่าเฮาเอาไปไว้พุ่นแล้วกินได้หลายมื้อ
ป้าว่าแง่แกงกับไม่อะป้า
มาแกงตอนแรกว่าเนี่ย
แกงบ่สิดอก
แกงตอนแดง
ถามดูดูแกงบ่
แดงบ้า
แกงตอนแรกบ่มีมันก็แย่งบ่มีจ้ะ
มาเอาแน่ป้า
มาเอาเลยป้า หาเก็บเอาปะกะแยงสิดอก
มันขับนะเต้เพื่อไปเพื่อมาเอาไว้นาย
อยู่ให้สวนกล้วยเฮาเด้ให้สวนกล้วยเฮาเห็นหลายอยู่ คันแกงสิปอกอ้าวให้ชุงๆเนี่ยให้แล้วเบิ่งชุงๆเนี่ยมันบ่เห็นเนี่ยเออ เฮ้ย
มาแค่ดินน่ะ
เออลิ้นมาน
พ่อจันฮะ
พอจันหา
เออที่มันที่หา
พอจันหาก็ได้มาน เจ๊เต้ย หาลอยแกเฮ้ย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 โอ้ยเนาะ ลิ้นง่วงกินอันนึง ง่วงกินแล้วนึง
แค่นะ
คันบ้าบกคันบ้าบกแกงเดียวสิ ต้มได้ได้นี่เฮ้ย
ลายจังป้า
ลิ้นไปจัดการให้แม่
เอาแม่ไม่แกงไม่ไรนะดิ
เออ
แกงแกงแกงไม่ไร
นั่นแหละจังหวะอันยันว่าไว้มืออื่นยันว่ามันนั่นแต่พอลองเชื่อเพิ่นเอาไว้น้อยนึงนะแต่อยู่ตัวนั่นเพิ่นเอาลงไปนั่นไม่ตุ้ยพุ่น ยันลงไปถ่ายคลิปพุ่นแหละ
ทำไมไม่เห็น
แม่ไปแกงหน่อยได้มือจะไปเก็บไปแย่งมาใส่ละ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้คำเลยจะหายได้
เบิ่งเบิ่ง อ้าวปะเตอร์ได้ปะเตอร์แล้วมาลงหน้าอยู่ป่ะ
ได้นะคือเพื่อนนี่
เอาแล้วว่าเราสิลงใส่ปุ๋ย
ก็จะไปฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วไปล
เออ
ขึ้นเอื้อนอยู่แล้วขึ้นชายกินมันกัน
อืม เออเออเอออาท่านเดี๋ยวเก็บไว้เป็นนอบ่
ก็มาเป็นนอนนะ
หายครีมขึ้นมาเอาไว้สะหายครีมขึ้นมาเอาไว้ใส่ตู้ไว้ไป ขึ้นมาเด้อ โอเค
มันปะดีแล้วยังไง
ป้าเราบอกเก่งมืออื่นนะว่ะ เนี่ยกาบหอยเชอรี่บาทกับมันมีดบาทตอนนั้นยังบ่เศร้าอยู่พี่น้องเลยเนาะ มันนั่นนะรอก่อนนี่นะอันนี้นะ มาเอาถุงไปเอาถุงไปรับเก็บให้ไอ้ครีมเก่ง มืออื่นมาแต่โรงเรียนก็กิน แกงหม้อใหญ่ๆจังแซ่บเนาะให้ปลาลุงมากินน้ำระดินเด้อ อย่าพันมันก็อย่าลูกพันมันก็อย่าตัวนั้นพันตัวเงาพันตัวเงา
พันตัวเงา
โดย มันในงัวสิกินเด้ มันไม่ได้ถือได้ทางไหนจะหมุนถือไม่ได้ถือทางไหนนะ
รักรัก รัก
แม่น อ๋อผักกูดก็งามๆเนาะ <laughs> ไปเลยซื้อปลามาปล่อยเพิ่มเนี่ยเนาะดิน ดินไม่ได้ลงไปปล่อยปลาน้ำพระจันทร์บ่ดอก กี่ว่าฟังเบิ่งมื้ออีกมื้ออีกจักมื้อแล้วสิลงไปลกกามาอินว่ะพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ลงไปเพราะว่าเห็นว่าอาบุญท่านได้มา ลกกาไว้ยามมันเหลือง <coughs> มื้อนี้เพิ่นพอดีเพิ่นได้คนงานน้องซอน เจ้มาหาเจ้อีกแล้วสบายดีเจ้แล้ววะ
เจ๊รัก
เจ้รักได้สอนไอ้นะ
ตัวดูค่ะเจ๊
ไอ้นะบ่
เอ๋จอน
ไอ้สอนคนรอ มานำอีกเดียวพี่น้องเลยเนาะ
อยากมาดำหน้าดำ
พอได้วะ โดยเราอยากมาดำนาน้ำเจดิน
แม่มาที่ใจยังแม่
มันมีในในอย่าไปบายเสือเด้อเฮ้ย
ยังแม่
มียางเอานั้นมีอันคันคาย มีคายมัน ในงัวน่ะสิกิน เอาไว้ให้ป้าแกงชูกินมื้ออื่นเช้าพี่น้องเลย มื้อนี้ มื้อนี้เขากินโตนั่น เขากินหมูแมงเชื่อซื้อหมูมา จำแจวเด้ไม่ตู้ว่าเห็นน้ำไม่ขาวอยากกินเด้แต่ว่าเนาะ
แม่เข้าไปนั่งกันนะ
จำแจวมาเด้อตู้เด้อ ล้างมือเลยลูก
หา หาจอยหาชีเท หาชีดา
ปฏิเท เทนะ
ปัชีดา
ไปกินบ่ มันมีเยอะ กินได้แต่นั่นนะ
ไป มา
เออ
มา
เออ
นี่ปลุง
มึงในปลาดุงเห็นอยู่บ่ปลาดุงเห็นอยู่บ่
เห็นเยอะ
แม่นไปแล้วแจ๊กมึงหาปลาดุงไปแล้วแจ๊ก เออยังอยู่ นั่งมือยังมาบายอีกอยู่เนาะดิเนาะ อ่า แจวด้วยเนาะต้มจำแจวด้วยพี่น้อง พอได้ลูกดินน้ำมาลูก น้ำมันเบิดอ่างนะพอได้ลูกอ่ะ
ทุ่งทุ่งทุ่ง
ทุ่ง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 เดี๋ยวให้ไอ้ขี้มาไปแกงชูกิน ได้ว่าถ้าได้ลงไปเก็บผักกระแยงแล้วว่าเดี๋ยวเราเก็บผักกระแยงมาก่อน
ทุ่ง ทุ่งทุ่ งทุ่งทุ่งทุ่งเอา
ทุ่งทุ่งทุ่งซามูลา
ทุ่งทุ่งทุ่งเอา
แม่เขียนก็ใกล้ลูกเขียนมันได้เด้อเหมือนเด้อ ขอดหัวมันคือคู่ดีว่าเด้อลูกเด้อ ขอดหัวมันก่อนขอดหัวมันก่อนแล้วเจ้าจังเกี่ยวขึ้นแล้วก็เกี่ยวหัวข้างเทิงมันเด้อ เอาเดี๋ยวให้ไอ้ขี้มาเอานี่ตอนนี้ไม่ได้สิปอกปานัดปอกไว้อันนั้น อันต้มไว้จำแจ่วแรง กินสามคนพอไม่ดูบ่ได้หลายดอก ให้เอาลงไปแกง แกงคั่วไง อ้าย นี่หมักนัดน้อยว่ะนี่ หอมแท้นี่หมักนัดอันนั่นพอดี นัดป่าบ่ เอางัวมากินเด้ออันนี้เอาไว้
แม่
เออ ใช้เค็มด้วยใช้ใช้ตัวใดตัวใดบอกก็ดูนะ
เนี่ย
เออใหญ่แท้ก่อไก่อะ หัวใหญ่เอองามอยู่งามอยู่งามอยู่ไม่
บ่งาม
งาม เบิ่งมีรันให้มากแป้อันนี้ให้มากแป้ ให้คือไม่ได้บ่ได้บ่ให้คือไม่ได้บอกบ่ได้บ่นี่ดิไม่ได้สิบอกเด้อ เด้อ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 เดี๋ยวเบิ่งแม่ สิได้ เอาอีกบ่นึงอีกบ่นึงขออีกบ่นึงเด้อ
ก็จับ
เออเออเจ้านั่นเด้อ เจ้านั่นเด้อเจ้านั่นเด้อ เด้ลองดู
จอยซ้ำ
จอยจอยแล้ว เออเนาะเอ๊บเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เออนั่นแหละเลย เก่งแค่นี้นี่คืออะไรแค่นี้
บัวหน้านี่น่ะ
เอาน้ำบ่ไปช่วยหน้าบ่โอ้ยเสือเปียกจังนี่
อือ
บ่ได้เปียกเก่งเก่ง
ไม่เปียก ไม่เปียกยังไม่
อันนี้บุกินแค่เรื่องวันตองนะ
ไม่เปียกตุ๊กตา
เอาไว้ อ่ะ เสียผ้าเอามาครบอยู่บ่ใส่กางเกงใน
อืม ฮะ
หอมหอมใส่สิผ้าคือกิน
หมาหน้าตาบ่
ใส่เด็กตอนนั้นมาเนี่ยอามตีน้ำมาเนี่ยตัวนะปึ้ม
แม่ให้พี่เคลียร์ตัวนี้แม่
เด็กยังอันนี้ เด็กยังบ่มีสิถามมีเด็กยัง
แม่ศูนย์
ศูนย์ยัง
ศูนย์ที่โด หนึ่งวันตองชู ตองที่ที่โฟร์ห้าไฟหกสิบแปดเจ็ดแปดเอ็ดเก้า nine สิบ ten
สิบเอ็ด
eleven
สิบสอง
twelve
สิบสาม
thirteen
สิบสี่ สิบห้า
fourteen fifteen
สิบหก
seventeen
สิบ
sixteen
สิบเจ็ด
seventeen
seven
ดี
seventeen เออมันเป็นยังคืออึกอึกนี่ดูดนุ่มดูดนุ่ม เก่งหลายตบมือสมเสยให้เชลินแน่สิบอกจะพัว ไห้มาเบิ่งอีกบัดนึง เกี่ยวขึ้นมาสิดิน เกี่ยวก่อนเกี่ยวเห็นคือเห็นคือตะคอ สิเห็นคือตะคอ สิ เห็นบ่เห็นบ่เห็นคือตะคอขึ้นเนาะเกี่ยวขึ้น เฮิบก้อนนี่เฮิบเฮิบอารมณ์เย้ เป็นแล้วไอ้ไอ้เห็นคืออีกเห็นคืออีก บ่ต้องเกี่ยวง่ายบ่ต้องเฮ็ดง่าย
รอเด็ก
เราเรียกว่าตัวนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เจใบสีนี่
บ่บ่ระบายสีตัวนี้เอาไหมเอาไหม
แม่ให้ใจไป สีตัวนี้
โอ้ยเฮ็ดเจ็บเจ็บเจ็บนี่เฮ็ดตัวนี้คือแม่นตัวนี้ได้เลยเห็นบ่
ไปสี อะไร
อยากเฮ็ดดีๆก็เฮ็ดได้อยู่หากบ่เฮ็ดเนาะ
โอเค
ให้ตะดำเพิ่นเฮียนไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้ป้า มาเอาหน่อไม้เมื่อแกงเนาะส่วนแมงเชอจะไปต้มจำแจวแมลงก่อนยันบ่จืดเนาะ
อืมหา
ต้มทาบ่จันเพิ่นมาแต่หน้าแม่ตุ้ย ไปส่งทางอาวุธกับน้องซอนเพิ่นกับส่งของกิวของกินหน้าแม่ตุ้ยเพิ่นแหละ
เด็กกับแต้ม เด็กกับไม่ผมอ๋อ
เอ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องซ้ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะรอบหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้ว
บายบายไปแล้ว
ใช้เห็นได้นะ
สบายดีแม่
สบายดีไผพร้อม
สบายดีแม่
กับไผ ป้าลุง
กับป้าลุง
โดยไปเลยเด้อป้าลุงเด้อสบายดีเด้อ
บายบาย.